ลัคนาราศีสิงห์ เก้า เดือนนี้รวยแน่นๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวการเงินและดาวโชคลาภของคนลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพุธนะครับปรัชญาโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราพูดจาเจรจาสื่อสารติดต่อพบปะคิดพูดอ่านเขียนนะครับจะโดดเด่นนะจะนำมาซึ่งการเงินและโชคลาภที่ดีนะครับอันนี้ต้องทำก่อนเลยนะครับและโคจรเฉลี่ย ยี่สิบ วันต่อราศีครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องรวดเร็วว่องไวด้วยนะครับจะยิ่งดีครับ และที่สำคัญครับคำพยากรณ์นี้ใช้ดาวจรในการทำนายครับและจะบอกเป็นช่วงเวลาเลยนะครับ ที่จะได้เงินและโชคลาภและจะได้เงินจากอะไรเสี่ยงโชคแบบไหนถึงจะดีไปรับชมกันได้เลยครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับนี่คือดาวจรครับดาวพุธครับ จะสถิตราศีกุมครับวันที่สองมีนานะครับถึงสิบแปดมีนาคมปีหกห้านะครับก็ต้องบอกนะครับว่าดาวพุธอยู่ตรงนี้นะครับในเรือนปัตตนิครับได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาราชินีไม่ต้องซื้อหาก็มาเองเห็นไหมครับช่วงนี้นะครับดาวการเงินเล็งตัวเราอยู่ครับมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองครับเจรจาค้าขายทำไปเลยครับได้จากคนรักคู่ครองหุ้นส่วนได้หมดและเป็นเทวีโชคอีกนะครับโอ้โหคนรักสายเปย์ก็ได้นะครับหรือถ้าเสี่ยงโชคนะครับก็ไปซื้อกับแฟนพาแฟนไปด้วยหรือเสี่ยงเนี่ยเสี่ยงกับผู้หญิงเพราะผู้หญิงจะให้โชคเราได้มากเลยนะครับในห่วงช่วงเวลานี้นะครับเพราะนั้นรู้ไว้เลยครับว่าเดือนมีนาต้นเดือนนะเป็นจังหวะที่เงินจะสะพัด มากเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เสี่ยงโชคก็เสี่ยงตามนี้เลยนะครับแล้วจะดีครับ เสร็จแล้วดาวก็จะย้ายครับแล้วก็ไปได้จังหวะอีกทีหนึ่งนะครับก็คือดาวพุธอยู่ในราศีเมษครับวันที่สี่เดือนสี่นะครับสี่เมษายนนั่นเองนะถึงยาวไปสองเดือนเลยนะประมาณเจ็ดมิถุนายนนะครับนะก็ต้องบอกครับว่าดาวพุธอยู่ราศีเมษนะครับนะเรียกว่าอยู่ในภพสุภะนะแต่ก็ไปเจอกับดาวพระราหูด้วยเพราะพระราหูก็จะย้ายมาพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยการเงินนะเราจะได้จากแดนไกลครับ นะต้องขยันครับเพราะอยู่ในบ้านดาวอังคารเสร็จแล้วไปเจอดาวราหูไปเจอคู่ศัตรูครับเพราะฉะนั้นอะไรต้องเน้นซิกแซกพลิกแพงแก้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นจังหวะนี้ได้เงินไหมได้นะครับแต่เหนื่อยไหมเหนื่อยครับมานี่ก็ต้องบอกนะ ส่วนถ้าใครจะไปเสี่ยงโชคนะเน้นเสี่ยงต่างแดนหรือออกไปซื้อไกลๆอะไรอย่างเงี้ยยิ่งดีนะครับแล้วตัวเลขเนี่ยโอ้โหพอไปเจอคู่ศัตรูนะกว่าจะถูกนี่ต้องพลิกแพ็กซิกแซงแก้ปัญหาเช่นสี่แปดแปดสี่กลับหน้ากลับหลังอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ นะหรือทำอะไรในช่วงนี้ที่จะได้เงินเนี่ยจะต้องมีแผนสำรองมีแผนซ้อนแผนหรือได้จากออนไลน์เป็นหลักก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะเพราะนั้นจังหวะนี้ดูแลตัวเองหน่อยนะครับถ้าทำให้ตามดวงนะก็จะได้ตามนี้เช่นเดียวกันเลยนะครับ ต่อมาครับเสร็จแล้วดาวพุธครับก็จะไปอยู่ราศีพฤษภครับอ่าเรียกว่าตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาครับถึงวันที่ยี่สิบหก มิถุนาเลยก็ว่าได้ครับมิถุนาทั้งเดือนเลยนะครับ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนการงานครับเพราะฉะนั้นจะได้มาจากการงานเป็นหลักดาวพุธก็คืออะไรเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขาย พบปะพูดคุยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองครับเงินคืองานงานคือเงินบันดาลสุขเลยก็ว่าได้แต่ว่าช่วงนี้ต้องทำงานเยอะๆนะครับแล้วจะรวยครับ แต่ถ้าจะเป็นเสี่ยงโชคนะก็แนะนำนะครับไปเสี่ยงที่ทำงานซื้อกับที่ทำงานคนในที่ทำงาน หรือเราไปหาลูกค้าใช่ไหมครับลูกค้าเขาอยู่บ้านเลขที่อะไรเอาตรงนั้นไปซื้อนะครับอันนี้มีมุมที่จะถูกนะเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วในเรื่องจริงลูกค้ามีดาวอย่างเงี้ยครับเขาไปซื้อบ้านลูกค้าเอาเลขบ้านลูกค้าไปซื้อแล้วถูกครับเพราะนั้นจังหวะนี้ถ้าเราไปเดินทางเจรจาติดต่อที่ไหนเอาตรงนั้นแหละนะเสี่ยงจะได้โชคครับหรือทำงานครับ งานเข้ามาเยอะงานรุ่งเรืองประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองปิดยอดขายได้อะไรแบบนี้ได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะครับ อ่าแล้วต่อมาครับอันนี้เรียกว่าโดดเด่นมากๆโดดเด่นสุดๆเลยก็ได้นะครับ เพราะดาวพุธสถิตราศีมิถุนครับ อ่าอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมิถุนาครับถึงวันที่สิบสองกรกฎาคมครับ นะอันนี้เรียกว่าโอ้โหไปเป็นเกษตราธิบดีนะครับอยู่ในเรือนลาภะครับนี่แหละ เป็นจังหวะที่ควรเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งนะครับจะมีโชคมีลาภ นะมีมาเรื่อยๆนะเลขจากตัวเราเองก็ได้อายุวันเกิดเลขที่เราชอบ นะครับ นะหรือว่าช่วงนี้พูดอะไรได้ดีหมดเลยนะพูดแล้วรวยปากพารวยอะไรแบบนี้ก็ได้สื่อสารการคิดการพูดการเขียนการออนไลน์อะไรต่างๆนะครับโดดเด่นนะเลขสี่มาแน่นอนในงวดนี้นะเลขนำโชคนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยครับยี่สิบหกมิถุนาครับถึงสิบสองกรกฎาคมโดดเด่นแบบสุดๆเลยครับนะเพราะฉะนั้นก็ยินดีด้วยเลยนะครับ หลังจากนั้นก็พักไว้แป๊บหนึ่งนะครับมาอีกทีครับดาวพุธครับไปสถิตราศีสิงห์ครับ วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเลยนะก็คือปลายเดือนแล้วนะครับเข้าเดือนสิงหาก็ว่าได้นะถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมนั่นเองนะครับ ต้องบอกนะครับดาวพุธอยู่ตรงนี้ได้สองตำแหน่งนะเป็นทั้งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟั่นโฉงเฉง และเป็นราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อหาก็มาเองเห็นไหมครับมีทั้งดีมีทั้งเหนื่อยมีทั้งโชคยิ่งทำก็ยิ่งรวยได้หลายทางแน่นอนเพราะดาวได้สองตำแหน่งช่วงนี้จะมีรายได้ มาจากหลายทางแปลว่าอะไรถ้าเราทำงานเดียวเราต้องไปหาอะไรมาเสริมสิมันจะได้เพิ่มขึ้นแต่ถ้าใครทำหลากหลายอยู่แล้วก็จะเข้ามาทุกทิศทุกทางเลยรัวๆนะครับ แต่ถ้าจะพูดถึงการเสี่ยงโชคก็ไปเสี่ยงกับผู้ชายสิครับเพราะพระราชาให้โชคผู้ชายให้โชคเห็นไหมครับซื้อกับผู้ชายอะไรแบบนี้เป็นหลักนะครับอ่าหรือเลขที่เราชอบอ่าเลขที่เราผูกพันเลขตัวเราได้อีกเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทับตัวไงตัวเราสะดุดใจชอบ เลขเราตรงไหนนะครับก็ไป ซื้อเลขนั้นได้เลยนะครับมีเกณฑ์ออกตรงๆเลยครับเนี่ยจังหวะดาวดีขนาดนี้นะครับ ต่อมาครับยังไม่หมดครับ เก้าเดือนนี้ถือว่าเยอะนะครับดาวพุธสถิตราศีกันครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสิงหาถึงวันที่นู่นเลยครับยี่สิบสามตุลาครับนี่ก็ประมาณสองเดือนได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ อ่าอันนี้ดาวพุธนำหน้าลัคนาครับเป็นทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดครับอันนี้ก็บอกได้เลยนะครับว่าได้มากได้เยอะได้โตก้อนใหญ่ก้อนโตเลยครับ นะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วจังหวะนี้นะครับเดือนสิงหากันยาตุลานะครับ เร่งทำให้เต็มที่ทำงานก็ทำให้สุดๆคิดพูดอ่านเขียนเจรจาค้าขายสื่อสารติดต่อทำไปเลยออนลงออนไลน์นะแต่ก็จะมีบางช่วงนะครับก็คือช่วงประมาณสักกลางเดือน กันยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดาวพุธจะมีเดินถอยหลังไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเขาเรียกอะไรเน้นสินค้าเก่าๆลูกค้าเก่าๆนะครับจะถูกจะดีจะขายได้หรือถ้า เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคทำยังไงครับอ่าก็ต้องตามเลขเก่าๆเลขเดิมๆที่เราเล่นนะครับอย่าไปเปลี่ยนแปลงเยอะครับก็จะออกครับนี่เห็นไหมเพราะนั้นเราก็ตามไปเลยเล่นเลขอะไรก็เล่นต่อไปแล้วก็จะมีมุมที่จะออกได้อีกนะครับจังหวะนี้นะ แล้วต่อไปครับดาวพุธก็จะย้ายมาสถิตราศีตุลครับที่ยี่สิบสามตุลาถึงเก้าพฤศจิกาครับ อันนี้ครับดาวพุธไปอยู่ในเรือนสหัสชะครับเนี่ยเราต้องออกไปเดินทางบ่อยๆแล้วจะดีนะครับอย่าอยู่กับที่ไม่ได้เรื่องแน่ไม่ได้เงินพอเดินทางเราได้ฝากเพื่อนซื้อได้เลขมาจากเพื่อนติดต่อพบปะกับเพื่อนเข้าสังคมเยอะๆนะครับอันนี้จะดีหรือก็เน้นออนไลน์ไลฟ์ส่งไลฟ์สดโซเชียลเต็มที่ได้เลยนะครับออกสื่อบ่อยๆครับจังหวะนี้จะรุ่งเรืองมากนะครับ อ่าแล้วก็เริ่มปลายปีแล้วนะครับดาวพุธจะย้ายไปสู่ราศีพิจิกครับวันที่เก้า พฤศจิกายนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับอันนี้นะครับดาวพุธดาวการเงินดาวลาภะด้วยนะครับโชคลาภไปอยู่ในเรือนพันธุครับพันธุก็แปลว่าครอบครัวบ้านรถที่ดินนั้นเลขบ้านเลขรถมีเกณฑ์ออกได้อย่างชัดเจนมากนะครับโฟกัสตรงนี้ได้เลยหรือไปคุยไปสื่อสารกับคนที่บ้านนะครับก็มีเกณฑ์นะครับที่เขาจะให้อะไรดีๆกับเราได้ด้วยนะครับนะเห็นไหมทำตามดาวได้ตามดวงชีวิตมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ นะและช่วงสุดท้ายครับดาวพุธครับไปสถิตราศีธนูครับ นะ วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกาแล้วนะก็อยู่ถึงสิ้นปีไปเลยนะครับพบปุตตะครับปุตตะแปลว่าได้จากลูกได้จากบริวารอ่ะให้ให้ลูกบอกให้ลูกน้องบอกเลขอ่าหรือฝากเลขไปกับลูกน้องอะไรอย่างนี้นะครับหรือซื้อกับคนอายุน้อยกว่าอ่อนวัยกว่าหรือกระจายงานไปให้ลูกน้องทำอะไรพวกนี้นะก็จะได้นะแต่ก็ต้องบอกว่าดาวตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นประนะครับปุปุปะปะก็แปลว่า ได้ไม่เยอะนะครับนะแต่ก็ยังมีได้บ้างอะไรแบบนี้นะหรือช่วงนี้ต้องทำงานเป็นสองเท่าแล้วจะ ดีได้เงินได้ทองเป็นที่น่าพอใจนะครับนะเพราะนั้นอันนี้ก็คือ บอกหมดแล้วนะครับว่าช่วง เวลาไหนของเดือนของปีหกห้าเนี่ยจะได้เงินช่วงไหนที่ไม่ได้พูดช่วงนั้นก็เบาไปเลยนะครับไม่ต้องเสี่ยงโชคนะครับทำงานก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เน้นเก็บเงินเก็บทองครับอย่าไปใช้จ่ายอย่าไปพกทรัพย์สินเยอะอาจจะหายอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือบทสรุปคำทำนายการเงินนะครับและโชคลาภของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับในแบบสไตล์อาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ครับเสมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนเลยเลยนะครับ แล้วฝากไว้ด้วยเลยนะครับอาจารย์เกตมีของดีครับก็คือภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลครับเป็นรูปดวงของเราเองครับ และจะไม่ซ้ำใครครับเป็นหนึ่งเดียวในโลกมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งเป็นมงคลหนุนดวงร่ำรวยครับมีสีมงคลเป็นพื้นหลังครับจะให้สีที่ดีที่สุดในดวงเรานะไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับและจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับ สามรู้ลัคนารู้ธาตุรู้ฤกษ์ไปสู่ความมั่นคงครับสี่บันทึกภาพในโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะครับเวลาไปทำบุญที่ไหนนะครับเขียนลอลิงลัคนาตัวเลขไทยตามที่ส่งให้ได้เลยนะครับ จะสำลิดผลเร็วขึ้นครับในบุญ และสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ครับนะดวงเราก็จะแข็งขึ้นเหมือนมีเทพเทวาคุ้มครองอยู่ตลอดเวลาครับโอ้โหเรียกว่าดีขนาดนี้นะครับสวยงามงดงามเป็นมงคลนะครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับทักมาเลยนะครับว่าสั่งภาพดวงนะครับใช้คำว่าสั่งได้เลยนะครับแล้วก็บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดพศเกิดจังหวัดเกิดนะครับก็จะผูกดวง แล้วก็ทำแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วก็เลือกสีที่ดีที่สุดให้นะครับแล้วก็ส่งทางไลน์นะครับตรงนี้และก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวาก็ยังยินดีนะครับดูดวงชะตาแบบส่วนตัวกันเต็มๆเลยนะครับก็ดูแม่นๆนะครับต้องดูดาวพื้นดวงของท่านสิบดวงบวกดาวจรอีกสิบดวงจะแม่นยำมากจะบอกได้หมดว่าได้ไม่ได้อะไรเมื่อไหร่ที่ไหนยังไงนะครับแล้วแก้แบบไหนนะครับ ที่สำคัญครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวา ได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรตามนี้เลยครับแล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้างนี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไรเก็บแบบไหนดีปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดีงานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่าช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบกว่าบาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ แอดไซน์เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา